แว่อยู่เลย
เห็นย่าจ้ะ เห็นย่าจ๋าเหรอ สวัสดีค่ะ FC ช่องคุณย่านะคะ กบรุ่นนี้เขาน่าจะไม่ซื้อเป็นตัวแล้วเนาะ น่าจะซื้อกิโลแล้ว รุ่นนี้น่า ถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะเพื่อนๆ FC ก็ซื้อเป็น กิโลแล้ว อันนี้คุณอาเพิ่นมาเขาซื้อโต3 บาท 5 บาทโมเมน กบรุ่นนี้มัน ไม่กำลังต้มสมแสบ บางตัวก็เท่า โอ้ย เท่ากำปั้นเท่ามือเด็กแล้วนะ
อะไรนะเห็นอะไรรู้จักมันไหมนะ
ไอ้หนูใครมาขุดอะไรเนี่ยหนู
หนูนี่แหละขุดปวก
ขุดปวกให้กบกินเลยลูก
ไปกันไปดูพี่ป่า ขี่คอไม่ได้หรือไง ขึ้นไปทำอะไรนะลิง ขึ้นมาดูเลยดิ จะเอ๋ ไปนู่น จะไปนู่น จะเอ๋ จะเอ๋เห็นไหม จะเอ๋จะเอ๋ ดูน้องน้ำ
อันนี้คือบ่ออนุบาลค่ะ นี่คือบ่ออนุบาลที่เป็น
บ่อน้อง
บ่ออนุบาลลูกกบ ที่ยัง เป็นหางอยู่ยังบกัดหางเนาะจ้ะ บ่ออนุบาล นั่นเป็น ก็เอิญไงล่ะ เป็น มีหางอยู่เนาะอันนี้เป็นเขียดแล้วจ้าบ่อนี่เป็นเขียดแล้ว บ่อนี่เป็นเขียดแล้ว มื่อนี้มาเที่ยวบ้านหมู่ค่ะอยู่พิจิตร เดี๋ยวมาชมบ่อกบ
ยิ้มใหญ่เลย
มื่อนี้คุณยามาเที่ยวบ้านหมู่อยู่พิจิตรเด้อค่ะ ก็เลยได้มีโอกาสมาถ่าย บรรยากาศสวยๆบ้านสวนให้เบิ่งนะคะ อันนี้มันเป็นบอลนี่เป็นเขียดอยู่ค่ะ ตัวเขียดอยู่ ถือว่าเพิ่นประสบความสำเร็จอยู่ วิวบรรยากาศ หรอ
หัวเราะมาตั้งแต่ตลอดทางมาเลยหัวเราะ
พี่ข้อพี่ปีมาเลย
แต่ถ้าเป็นเมตร50
อ๋อมีต้นเชอรี่ด้วย
ต่อหนึ่งม้วนเนี่ย
เชอรี่เชอรี่
อย่าไปเอาห่างมา มันมีละเอียดกับ
ไปเปล่า
ไปปะลงแล้ว เอ๊ะจะไปก็พี่ปีมาวะ พาไปแจก ไปเป็น ไปเป็นสักไป
ลูกเชอรี่ใครเอิญเชอรี่บ้านเจ้าเอิญหยังเพื่อนๆ
โอ้ยไปโอ้โหไปเว้ยโอ้ตายแล้ว
คือละเอียดนะจะเป็นเงี้ยละเอียดอะ
เดี๋ยวไปชม
ละเอียดจะเป็นอย่างนี้
เว้ยเว้ยเว้ย
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่น
เนี่ยละเอียด
เว้ยเว้ย
นี่
ตาห่างกว่านี้ห่างมากเลยเหรอ
มันจะแตกแต่อันเนี้ยมันเป็นมันจะแตกอันเนี้ยมันเป็นละเอียด
แล้วมันเสียหัวหมดดอก
มันมุ่นหน่อย
นี่จ้ะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อันนี้มันเป็นละเอียด
คุณพ่อคุณแม่เพิ่นแยกไว้นี่เนาะจ้ะ
ตอนนี้มันเนี่ย
อันนั้นตัวโอ้ยในกล่องอาจจะตัวน้อยเลยจ้ะ ตัวจริงตัวใหญ่แห้งแม่พันธุ์ ตัวใหญ่ๆนี่คือแม่พันธุ์อู้ตัวนั้นตัวใหญ่แห้งนี่เพื่อนๆสองฝ่ามือผู้ชายเลยเด้อจ้ะ ในโทรศัพท์อาจจะตัวน้อย ตัวน้อยๆตัวดำๆนั่นคือพ่อพันธุ์
หรือว่า
ในนี้มีแม่พันธุ์หาตัว
ของทางไม่รู้ไปใช้
มันน่ะเป็นตัว
เป็นเมตรก็ไม่รู้
พ่อพันธุ์ เนี่ยหนึ่งสองสาม สี่ นั่นอีกหนึ่งตัว ห้า
เมตรอ่ะ
หกมีแม่พันธุ์อยู่ที่นี่หกตัว ที่เหลือเป็นพ่อพันธุ์ มีพ่อพันธุ์อยู่ประมาณ10ตัว
แต่ถ้าเราใช้เยอะ
ใช่ตัวเบลอเลยลูก
พูดไปมั่ว
พอย้ายมาอยู่ที่นี่ก็ตัวขาวเลยเนาะ ตัวสีเหลือง
ละเอียดนะ
ปีหน้าเฮาก็ได้ซื้อลูกกบชุดมันเกี่ยเป็นรุ่นลูกรุ่นแรกอะปีหน้าเป็นรุ่นที่สอง
ชอบเล่น
เราบอกว่าไอ้ที่ลงทุนให้เนี่ย เดี๋ยวให้แม่เองอะต่อ
จุ๊บเมงจุ๊บเมง
รอไปขาย
พวกแนว พวกแนวก็พี่ตี โอ้ตายแล้วพี่ตีป้าเด่นหนุน พวกเนง พวกแนวครับพี่ตียัง
จ้ะ
พวกแนว อ่ะพวกแนว เดี๋ยวหัวโขก หัวโขกเอาหน้าผากโขกพวกแนว พวกแนวพวกแนวพวกแนวพี่ตีอะ
ใจ
พวกแนวพี่ตีกัน พวกแนวพวกแนว
บรรยากาศ
พวกแนวพวกแนวเนี่ยพวก หัวโขกเอาพี่ตีเอาหัวใส่พวกแนวติ้ง ติ้ง
ค่ะสำหรับคลิปนี้
ติ้ง
ก็ขอ
น่ะน่ะน่ะ
จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ FC และเพื่อนๆทุกท่านสวัสดีค่ะ
แนวติ้ง